ជម្រាបសួរបាទ ម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា สวัสดีครับ จากช่อง YouTube Thoeun Khmet ថ្ងៃនេះមកថតคลิปធ្វើห้องก่อ เสร็จแล้ว ก่อเสร็จแล้ว แล้วเหลือแต่ฉาบ นี่ก็จะเป็นประตู นู่น เสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกวันสองวันก็จะฉาบแล้ว ข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นไอ้ผนังเหล็ก แผงประตูม้วนเนี่ย ข้างล่างก็จะเป็นปูน ข้างบนก็จะเป็นเหล็กเนี่ย นี่จะยากตรงข้างบนนี่แหละ ยืนก่อเนี่ย จะยากเลยแหละ นี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้า ที่เปล่า ข้างบนก็จะเป็นถนนเส้น 331 ระยองกบินทร์ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ